เยอะเท่าไหร่พี่จะตอบคำถามใน IG Story อีอีหยอกหยอกไม่หยอกหรอกของจริงทั้งนั้นแหละลงท้ายด้วยหยอกหยอกเนี่ย ไม่มีคำว่าหยอกหรอก ความจริงนะเว้ยเราจะมีทริคนะเว้ยเวลาเลือกตอบคำถามอะ
ฟิกเรื่องอะไร
หลายๆคนน่าจะแบบจับทางกันได้แล้วคือแบบบางทีแบบพี่คชาตอบหน่อยตอบหน่อยเนี่ยไม่รู้จะตอบอะไรเว้ยเพราะมันไม่มีคำถามมา หรือแบบบางคนเนี่ยเราเคยตอบไปแล้วแล้วแบบมาแบบ
ไม่เคยตอบอะ
ซ้ำๆบ่อยๆอย่าให้ขุด <laughs> มันมี หรือแบบบางทีแบบคำถามบางอันมันน่าสนใจเราก็หยิบขึ้นมาตอบฮะเพราะฉะนั้นต้อง
คนเดียวกันทั้งนั้นเลย
ลองดูคำถามหลายๆคำถามที่ผมเลือกตอบอะครับลองดูพวกนั้นเป็นแนวเป็น guideline ครับผม
เออ
ถ้าเลือกได้อยากเรียนเพิ่มสนใจเรียนเต้นไหมคะไม่ครับขอบคุณครับ
ไม่เติม
เมื่อวานสนุกไหม
สนุก
ดำไหม
ทำไง
ดำหรือตำไหม
ด
น่าจะดำแหละไม่น่าใช่ตำไหมไม่น่าใช่ เมื่อวานสนุกไหมสนุกมากครับสนุกจริงๆครับถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่สนุกครับขอบคุณทุกคนมากที่ อยู่สนุกด้วยถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนโคตรๆก็ตาม ไม่ดำครับผม ว้าวลายมือสวย ได้ อันนี้ได้พอใจในสิ่งที่ได้รับตอนนี้ไหม ทุกอะไรวะเนี่ย
ำอ้าวอ้าวแล้วสวยอะ
อ๋อทุกเรื่อง และคาดหวังอะไรในอนาคต ถามว่าพอใจในสิ่งที่ได้รับตอนนี้ไหมผม เอาอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าแนวคิดของผมเนี่ยคือ ผมพอใจในสิ่งที่ผมได้รับตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดเผื่อไปว่าเอ้ยถ้าเราทำอย่างอื่นมันอาจจะได้ดีกว่านี้นู่นนี่นั่นแต่มันเป็นสิ่งที่มันไม่เกิดเว้ย แต่สิ่งที่เราทำณปัจจุบันมันเกิดขึ้นแล้วผมว่าผมพอใจในผลลัพธ์ของมันครับผมและในอนาคตเนี่ยคาดหวังอะไร ถ้าในอนาคตคาดหวังอะไรควรจะต้องคาดหวังกับตัวเองก่อนครับผมในหลายๆเรื่องผมว่าถ้าเราเริ่มทำจากตัวเองเนี่ย มันน่าจะเห็นผลกว่าแบบไปรอจากอย่างอื่นหรือจากคนอื่นครับ